สวัสดีค่ะ เอ๋ยร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ หรือร้านไอซ์เกษตรยุคใหม่นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ มีลูกค้านะคะถามเข้ามาเยอะมากเลย เอ๋ยก็ไม่มีเวลามาทำคลิปให้นะคะ ว่ามีผานบุกเบิกใส่รถไถรุ่น L ไหมนะคะ มีนะคะ โซนทางนี้ก็จะเป็นเก็บงานแล้วนะคะ พร้อมใช้นะคะ มีทั้งทำสีแล้วก็ยังไม่ทำสี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 17,000 บาทนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ จะส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากเข้ามาเลือกชมสินค้าด้วยตัวเองนะคะ ที่ร้านกดพิกัดมาได้ที่ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ได้เลยนะคะ หรือไอซ์เกษตรยุคใหม่ได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์โทร 0986127295 นะคะ อีกเบอร์ค่ะ 0870341562 นะคะ เบอร์เอ๋ยเองนะคะ ช่องทางการลงขายสินค้านะคะ เป็นช่องของร้านเองนะคะ ไม่ใช่เซลล์ ไม่ใช่นายหน้า เป็นเจ้าของลงขายเอง ลูกค้าวางใจได้นะคะว่าลูกค้าระยะไกลนะคะ ทางไกลวางใจได้นะคะ ว่าซื้อสินค้าต้องได้รับสินค้าอย่างแน่นอนนะคะ การันตี confirm เลย ซื้อขายจริงส่งจริงนะคะ ลูกค้าที่ชอบผานตาช้างก็ไม่ควรพลาดนะคะ ผาน3ผาน4ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามไว้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเอ๋ยจะมาทำคลิปแยกให้ดูแต่ละตัวแต่ละรุ่นนะคะ พร้อมรายละเอียดและราคาให้แยกต่างหากนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้พิจารณานะคะ ในการสั่งซื้อสินค้ากับทางเรานะคะ ฝากกดติดตามร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ไอซ์เกษตรยุคใหม่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ตลอดนะคะ ใครที่อยู่ทางไกลต่างจังหวัดอยากมาก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0986127295 ค่ะ อีกเบอร์นะคะ 0870341562 นะคะ service 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ